ทุกวันนี้นะครับก็มีพี่ๆเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ก็มาปรึกษาผมแล้วก็แน่นอนครับไปปรึกษากับครูสอนภาษาอังกฤษเก่งๆทั่วประเทศไทยนะครับ ว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีนอที่จะสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้แบบหลากหลายและลุ่มลึก ก็คือพูดง่ายๆสามารถที่จะพูดคุยกับชาวต่างชาติในหลายอิริยาบถในหลายบริบทเรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการไปขายของหรือจะไปพูดคุยไปสัมภาษณ์งาน หรือจะต้องไปเจรจาโน้มน้าว หรือแม้กระทั่งไปแก้ปัญหา หรือมีเรื่องราวต่างๆ ที่จะต้องไปเล่าไปขยายความให้ชาวต่างชาติเข้าใจหรือแม้กระทั่งให้เขาโล่งอกโล่งใจว่าทุกอย่างได้แก้ไขไปแล้ว หรือแม้กระทั่งให้เขาประทับใจ เขาจะได้นำเงินมาให้กับตัวเราหรือองค์กรของเราได้มากขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนครับหลายๆคนก็จะเข้าใจนะครับว่าเราจะไปแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเลยก็คือไปเรียนภาษาอังกฤษเพื่อการทำงาน ซึ่งก็เป็นที่มาที่ไปของคลาสนะครับเยอะแยะมากมายนะครับ English for work English for business นะครับแล้วก็ประมาณนี้แหละนะครับก็ English for business English for work อะไรประมาณนี้ ซึ่งก็มีเยอะกันมากนั่นเองครับแล้วเดี๋ยวในเดือนกรกฎาคมนี้ เราก็กำลังจะเปิดคลาสออนไลน์นะครับเพราะมีเพื่อนๆพี่ๆหลายคนก็ถามมาเยอะว่าเอ๊ะไม่ค่อยเห็นได้สอนคลาสแบบนี้สักเท่าไหร่ก็จริงแล้วไม่ได้ทำมาปีกว่าแล้วครับแต่อยากจะบอกว่าภาษาอังกฤษที่เราสอนกันในคลาสอื่นๆ มันก็เป็นภาษาอังกฤษที่คุณก็เอาไป adapt and apply คือไปปรับประยุกต์ใช้กับการสื่อสารที่ทำงานกันได้เยอะนั่นเองเนี่ยนะครับ หลายคนก็บอก อ้าว แต่มันไม่ได้เป็นคลาส English for work หรือ English for business มันจะไปใช้ที่ทำงานได้ยังไงล่ะคะ ก็นี่แหละครับนี่แหละครับก็คือ mindset ผิดที่ทำให้เราเนี่ยนะครับไม่สามารถสะกิดให้ภาษาอังกฤษของเรานั้นมันกระเตื้องหรือกระตุ้น และให้มันขยายเนี่ยนะครับให้มันเก่งขึ้น เพื่อจะไปสื่อสารกับชาวต่างชาติได้ดีนั่นเองครับ เราจะต้องเข้าใจนะครับว่าเวลาชาวต่างชาติเขาสื่อสารภาษาอังกฤษกันไม่ว่าเขาจะเป็น native speaker หรือเป็นพวก ESL คือ English as a second language speaker ก็คือเป็นพวกคนที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่ 2 อย่างแท้ true ของแท้ นั่นนะครับก็คือแน่จริงนะครับ เขาจะสามารถสื่อสารกันได้นะครับ อย่างค่อนข้างจะ fluent ก็คือไหลลื่น แล้วก็ค่อนข้างจะ extensive ก็คือสามารถที่จะขยายความแล้วก็ลงลึกได้ในเกือบทุกเรื่องที่เขาสื่อสารกัน เราชาวไทยก็ไปถึงหน้างานจำนวนมากก็อยากจะพูดนะครับ แต่รู้สึกได้เลยนะครับว่าเรามีภาษาอังกฤษไม่พอ ก็เลยมี mindset มีความคิดว่าจะต้องไปเรียนภาษาอังกฤษ for work หรือ for business เพิ่ม แต่ผมอยากจะบอกนะครับว่านั่นเป็นแค่ปัญหาที่ปลายเหตุนะครับ เพราะว่านั่นก็คือการเรียนภาษาอังกฤษแบบปลายเหตุ หรือแบบเฉพาะกิจเฉพาะทางเฉพาะหน้า แต่เราต้องเข้าใจนะครับว่าการที่เราจะสื่อสารภาษาอังกฤษที่ทำงานได้เนี่ยนะครับ มันคือภาษาอังกฤษแบบ organic คือมันจะต้องเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่ไปท่องมาครับ มันจะต้องออกมาจากสัญชาตญาณหรือจิตวิญญาณที่เราฝึกแล้วเราก็สะสมมา คือมันต้องเป็นแบบ organic ก็คือเป็นธรรมชาติ คืออะไรครับ คือเราสามารถที่จะสื่อสารพลิกแพลงภาษาได้ตามเหตุการณ์และตามสถานการณ์และตามบริบท เพราะผมพูดเสมอว่า Language communicates life ก็คือภาษาสื่อสารชีวิต และการทำงานมันก็คือส่วนหนึ่งของชีวิต แต่เราก็ไม่สามารถที่จะกำหนดได้ตายตัวนะครับว่าในชีวิตที่เรากำลังจะไปเจอมันจะมีภาษาอังกฤษไอ้ประโยคนี้กับไอ้ศัพท์นี้เท่านั้น แต่หลายๆครั้งมันจะมีหลาย ๆ อย่างที่มันไม่ได้อยู่ในบทเรียนที่เราเรียนมา หรือไอ้ประโยคที่เราท่องมาประมาณ 15 ประโยค เราใช้หมดปุ๊บแล้วไงฮะ มันก็เหมือนกับนักรบที่อะฮะมีกระสุนอยู่แค่ 15 ดอก แล้วก็ยิงไปหมดแม็กปั๊บก็จบแล้วไม่รู้จะยิงต่อ โดนข้าศึกยิงพรุนกลับมาเยอะแยะ เพราะเขามีกระสุนเป็นพันนะฮะเขามีอาวุธยุทโธปกรณ์เยอะ แล้วเขาก็มีวิทยายุทธอีกหลากหลายเรื่องราวนั่นเองครับดังนั้นก็อยากจะบอกว่าการที่เราจะไปเรียนแค่ภาษาอังกฤษเพื่อการทำงานนั่นนะครับมันอาจจะช่วยได้ แต่มันอาจจะช่วยได้แค่ปลายเหตุ แต่มันอาจจะไม่ได้ช่วยได้ถึงเรื่องของต้นเหตุ เพราะเราอยากให้คุณเข้าใจว่าการสื่อสารภาษาอังกฤษที่ทำงานในโลกนานาชาติทุกวันนี้ มันต้อง organic ก็คือเป็นธรรมชาติ แล้วมันต้อง holistic ก็คือมันต้องเป็นองค์รวมคำถามคือองค์รวมอะไร คือมันก็จะต้องมีภาษาอังกฤษจากเรื่องราวอื่นๆเนี่ยนะครับที่ไม่ใช่เป็นแบบพวกเจาะจงเฉพาะกิจเฉพาะทางหรือปลายเหตุปลายทางเกี่ยวกับเรื่องงานเท่านั้นเข้ามาผสมผสาน และอยากจะบอกข่าวร้ายนะครับว่าที่จริงแล้วอัตราส่วนของภาษาอังกฤษที่เราใช้สื่อสารในที่ทำงานเพื่อเอาเงินล้านไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือการทำงานเพื่อให้ได้การเลื่อนตำแหน่งหรือการขึ้นเงินเดือน หรือจะทำให้ธุรกิจนั้นไป go inter ได้ อัตราส่วนของภาษาอังกฤษที่ใช้ในการสื่อสารเพื่อเอางานและเอาเงินมาเนี่ยไม่ได้เป็นภาษาที่ใช้เฉพาะกิจเฉพาะทางของทำงานนะครับ แต่หารู้ไหมว่ามันเป็นภาษาอังกฤษที่เรียกว่า social English ถ้าคุณยังไม่ get ผมขออนุญาตให้คุณได้ดูพีระมิดผม ซึ่งผมบอกแล้วก็สอนนักเรียนผมเป็นประจำ ก็โน้มน้าวได้ถึงระดับหนึ่ง แต่ก็จำนวนมากก็ยังไม่ get ก็ยังจะคิดว่ามันจะต้องไปแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะครับเรามาลองดูพีระมิดภาษาอังกฤษดีกว่าครับ เพราะถ้าอยากเก่งภาษาอังกฤษที่ทำงาน เราต้องสร้างพีระมิดจากข้างล่าง ไม่ใช่จากข้างบนพีระมิดภาษาอังกฤษแบ่งออกมาเป็น4 level นะครับก็คือ 4S นั่นเองครับ S ที่ 1 ก็คือข้างล่าง แล้วสังเกตนะครับว่าข้างล่างนั้นใหญ่และกว้างนะครับเราจะเรียกว่า simple English และเชื่อไหมครับว่า simple English ก็เอาไปใช้ที่ทำงานเป็นประจำครับคุณอาจจะไม่เชื่อนะครับ เอาแค่เรื่องของการนัดเวลาประชุมดีกว่าครับ นัดเวลาประชุม9โมงครึ่งผมยังเห็นพี่น้องชาวไทยบางทียังพูดไม่ได้ หรือต้องคิดนิดนึงก่อนจะพูดออก หรือหลายๆครั้งก็พูดผิด เช่น nine and a half half and a nine อะไรเงี้ยนะครับ nine half and a 30 9:30 and a half half to nine อะไรเงี้ยก็มั่วๆกันไปนะครับ ก็เห็นมาเยอะ อันนี้ก็คือเรียกว่า simple English เพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าพูดตรงๆก็คือภาษาอังกฤษง่ายๆ เรื่องของการนัดเวลา เรื่องของการถามทางบอกทาง เรื่องของการพูดคุยนะครับ หลายๆ อย่างก็มาจาก simple English ซึ่งอยู่ข้างล่างและกว้าง และก็คือพื้นฐานนั่นเองครับ แต่พอมันดู low อ่ะมันอยู่ข้างล่างอ่ะใช่ไหมครับ คนที่เขาอยู่ข้างบนที่เขาอยากจะทำงานหาเงิน งานระดับล้านธุรกิจนะครับระดับล้านร้อยล้านนะครับอยากจะไปทำงานระดับเงินเดือนเป็นหมื่นเป็นแสนเนี่ยก็เลยไปมีเนี่ยนะครับอคติแล้วก็มี mindset ว่าภาษาอังกฤษตรงนี้มัน low ไปไม่ใช่นะครับเราต้องมีตรงนี้เยอะและสิ่งที่ผมเห็นจาก 20 ปีที่ผมสอนภาษาอังกฤษมาพี่น้องชาวไทยจำนวนมากที่ทำงานอยู่ที่ทำงานเป็นองค์กรรวยมีเงินเดือนเป็นหมื่นนะฮะจะไปทำธุรกิจเงินล้านเนี่ยหลายคนขาดนะฮะภาษาอังกฤษ simple เยอะมากๆครับ S ที่ 2 ขึ้นมาอีกหนึ่ง level ของพีระมิดเราจะเรียกว่า social English ภาษาอังกฤษที่ใช้ในการสื่อสารเพื่อสังคมหรือการเข้าสังคม ซึ่งคุณคงจะนะฮะเรียกว่าปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการไปทำงาน การไปสัมภาษณ์งาน การไปประชุม การไป present เนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งการสนทนานะครับกับชาวต่างชาติในห้องประชุม หรือนอกห้องประชุม หรือที่องค์กรที่บริษัทของเรานั้น จะต้องมีการพูดคุยกันนะครับในเชิงของการเข้าสังคม ซึ่งแน่นอนครับพอมันเป็นเรื่องราวของการทำงานปั๊บอาจจะมีภาษาอังกฤษแบบ formal แบบแฟนซีเป็นทางการแบบนะแบบก็เรียกอะไรครับแบบนะแบบดูไฮโซหรูหรา อาจจะเป็นภาษาอังกฤษแบบเฉพาะทางสำหรับการทำงานนั้นๆ แต่ยังไงก็แล้วแต่มันก็ยังต้องมีภาษา social กับ simple มาช่วยให้มันออกมาให้มันกลายเป็นภาษาที่ organic ก็คือธรรมชาติ และ holistic ก็คือองค์รวมนั่นเองครับ S ที่ 3 ขึ้นมาบนพีระมิดก็จะเป็น subject English ก็คือภาษาอังกฤษที่ใช้ในการเรียนการสอน ซึ่งถ้าคุณนั้นทำงานนะครับอยู่ที่องค์กรของคุณหรือที่บริษัทของคุณหรือในอาชีพของคุณ แน่นอนครับ subject English มันก็จะเป็นนะครับอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่จะส่งคุณไปที่การพูดภาษาอังกฤษได้ดี เพราะมันก็คือภาษาอังกฤษแบบวิชาการ ภาษาอังกฤษระดับสูง ภาษาอังกฤษแบบนะแบบเน้นเรื่องของแบบทฤษฎีอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นนะครับว่าบ้านเราก็จะเน้นเรื่องของ subject English กันมาก ไม่งั้นมันจะมีการสอบกันตั้งแต่ป .1 สอบ grammar กันแล้วเหรอครับ เรียนอะไรกันทั้งเร็วและแรงตั้งแต่ป .1 กันขนาดนั้นแหละครับ ประเทศอื่นเขาไม่ทำกันนะครับ <laughs> แล้วก็แน่นอนนะครับ S สุดท้ายก็คือจุดสุดยอดนะฮะจุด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 สูงสุดแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นไอ้ภาษาอังกฤษที่เราอยากจะใช้ที่ทำงานก็คือ specific English นั่นเองครับ specific English ก็คือเป็นภาษาเฉพาะทางที่คุณจะต้องใช้สำหรับเฉพาะงานของอาชีพคุณหรือธุรกิจคุณ หรือกับเหตุการณ์นั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นการไป present ไปประชุม จะเขียนอีเมล จะเขียนจดหมายระดับสูง แต่คำถามนะครับว่าเวลาจะไปสัมภาษณ์งานก็จะท่องประโยคสัมภาษณ์งาน เวลาจะไป present ก็อยากจะเรียนแต่ภาษาอังกฤษเพื่อ present เวลาจะต้องไปสอบ TOEIC เพื่อไปขึ้นเงินเดือนหรือไปเลื่อนตำแหน่งก็จะเรียนแต่ภาษาอังกฤษเพื่อ TOEIC เวลาจะไปเข้าประชุมก็จะเรียนแต่ภาษาเพื่อประชุม เวลาจะไปทำงานภาษาโอ้ยคือมันได้แค่นั้นนะครับ คุณลองดูนะครับ คุณได้แค่จุดสูงสุดก็คือ specific English แล้วคุณก็ได้ไอ้ subject English ที่คุณอาจจะเรียนมาที่โรงเรียนเยอะ แต่สิ่งที่พี่น้องชาวไทยตอนนี้กำลังขาดทั้งประเทศ โอเค คุณอาจจะไม่ได้รวมด้วย คุณอาจจะพูดเก่งแล้ว แต่คุณลองดูนะครับว่าอัตราส่วนในการพูดภาษาไทยที่ทำงานในระดับงานระดับเงินเดือนหมื่น เงินเดือนเป็นแสน ธุรกิจระดับล้านร้อยล้านเนี่ยนะครับ เวลาพูดภาษาไทยเนี่ย คุณก็ลองถามตัวเองสิครับว่าอัตราส่วนของภาษาที่เราใช้ มันคือภาษาเฉพาะกิจเฉพาะทาง ภาษาระดับสูงเป็นทางการที่ใช้ในการทำงานทำธุรกิจเท่านั้นหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ มันก็คือภาษา ทั่วไปภาษาที่เราใช้ในสังคม ก็ฉันใดฉันนั้นนะครับพีระมิดผมก็ต้องการจะบอกคุณว่า นี่แหละครับ เราต้องรู้จัก simple social English กันด้วย เพราะนี่คือแพลตฟอร์ม นี่คือ foundation นี่คือ basic นะฮะที่จะทำให้เรานั้นนะครับ มีพื้นฐานภาษาอังกฤษที่ใหญ่แข็งและลึกนะฮะหมายถึงพื้นฐานภาษาอังกฤษนะครับ แล้วเราจะได้รับ subject English กับ specific English ได้อย่างมั่นคงนั่นเองครับ แต่ถ้าเราไม่มีพื้นฐานที่ดีและแข็งแรงนั่นนะครับ ไอ้ที่มันอยู่ข้างบนเนี่ยหลายๆครั้งมันก็จะล่วงล่วงลงมาได้เยอะนั่นเองครับ อันนั้นเนี่ยนะครับในซีรีส์เดือนนี้เนี่ยนะครับผมจะมารณรงค์เนี่ยนะครับให้พวกเรานั้นมาเรียน social English แต่ข่าวดีคือจะเป็น social English for work นั่นเองนะครับ ในคลิปต่างๆนานาที่เราจะทำกันนะครับ เราจะมาสอน social English for work เนี่ยนะครับที่เป็นภาษาอังกฤษที่เป็นภาษาอังกฤษที่ง่ายและใช้ในสังคมนะ แต่เราจะมาประดับปากและปัญญา และเอาไปประยุกต์ใช้ที่ทำงาน หรือในการทำธุรกิจได้ดีเยี่ยมทำให้คุณนั้นได้ทั้งงานได้ทั้งเงินอย่างแน่นอนนั่นเอง และอย่าลืมนะครับ เรากำลังจะมีคลาสที่กำลังจะเริ่มต้นในเดือนกรกฎาคมนี้เรียนกัน 10 ครั้งนะครับนะตั้งแต่อังคารพุธเนี่ยนะฮะแรกจนอาทิตย์สุดท้ายเนี่ยนะครับ 31 กรกฎาคม 5 สัปดาห์ 10 ครั้งนะครับ ครั้งละ 2 ชั่วโมง แถมชั่วโมง และ 10 ครั้งนี้ผมว่าผมมีแถมครั้งแน่ ๆ อยู่แล้วเนี่ยนะครับ 999 บาท แต่ผมจะมาสอนภาษาอังกฤษ ผมย้ำกันอีกครั้งเป็น social English หรือ simple English หรือ basic English เออเราตั้งชื่อคอร์สนี้แล้วกันนะว่า Basic English for Work แต่คุณก็อย่าเพิ่ง look down ก็คือดูถูก คุณอย่าเพิ่ง underestimate ประเมินค่าต่ำไป คุณอย่าเพิ่ง overlook ก็คือมองข้ามภาษาอังกฤษที่เป็น social กับ simple English ที่อยู่ข้างล่างนะครับ เพราะเชื่อผมครับ คนที่พูดภาษาอังกฤษกันได้เก่งๆ ที่ทำงานเนี่ยที่เป็นคนไทยเนี่ย ผมเห็นมาว่าน่าจะร้อยละ 98 นะครับเขาเนี่ยนะครับมีภาษาอังกฤษพื้นฐานที่แข็งแรง ดังนั้นติดตามกันครั้งหน้านะครับว่าในพื้นฐานภาษาอังกฤษ Simple Social English for Work หรือ Basic English for Work เนี่ยจะต้องมีปัจจัยอะไรบ้าง และจะมีภาษาอังกฤษอะไรกันบ้างในคลิปหน้านะครับ
Okay.
แล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกับการทำงาน และการทำธุรกิจหาเงินกันต่อไปครับ